กินเที่ยวสไตล์เรา EP.10 ญาจาง เวียดนามใต้ เช้าของวันที่ห้าที่พวกเราอยู่ในญาจางเวียดนาม วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะเดินทางกลับประเทศไทย ลมตื่นแต่เช้าเพื่อมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ชมวิวทิวทัศน์แบบรอบโรงแรมที่พัก ตอนเช้าๆอากาศดีเย็นสบาย พระอาทิตย์กำลังขึ้นแสงกำลังสวย พวกเราก็ได้เก็บกระเป๋าเดินทางไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ก่อนออกเดินทางลมขอรีวิวที่พักให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยว เป็นที่พักสองชั้น มีสามห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างสะอาด ส่วนห้องนอนก็คล้ายๆกัน อันนี้เป็นห้องนอนของลมเอง กว้างขวางนอนสบายมากๆ มีตู้ให้ใส่เสื้อผ้าด้วย จะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดให้ทุกวัน ลมเหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดอง ได้เวลาพวกเราก็ลงมาเช็คเอาท์ รอรถมารับที่หน้าโรงแรม พวกเราตื่นเต้นที่จะได้กลับบ้านเลยตื่นแต่เช้าก่อนรถมารับ ตอนเช้าๆบรรยากาศก็เงียบสงบ รถมารับพวกเราก็ออกเดินทางไปยังสนามบิน รถเล็กอัดแน่นเป็นปลากระป๋องเลยค่ะ ไม่นานก็ถึงสนามบิน โหลดกระเป๋าตรวจเอกสารและรอขึ้นเครื่อง มีรถเมล์มารับไปขึ้นเครื่อง ได้เวลาเครื่องก็พร้อมออกเดินทาง ลาก่อนญาจางเวียดนามใต้ พวกเราเที่ยวสนุกมากๆ ถ้ามีโอกาสจะได้พบกันใหม่ ลมชอบบรรยากาศที่เครื่องบินบินขึ้นบนท้องฟ้า เห็นท้องฟ้าสีสวยงามมากๆ มองแล้วสบายตา เลยถ่ายบรรยากาศที่สวยงามแบบยาวๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะลมขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของลมแต่ละคลิปมีความสุขมากๆ ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานที่ทำในทุกๆงาน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เฮงเฮงรวยๆกันทุกๆคนนะคะ ใช้เวลาบินสองชั่วโมงก็ถึงสนามบินดอนเมือง พวกเราก็ขอลาเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ ถ้าพวกเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวกินที่ไหนค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ